ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ 87 ช่วงที่ 1 ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากหลิวเหมยปรากฏตัวอีกครั้งทำให้WANGLINรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากบ่นพึมพำในใจว่าแคว้นซูซาคุอันกว้างไกลนี้มีเซียนยุทธมากมายนักยิ่งระดับฝึกฝนตนสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งหวาดหวั่นมากขึ้นเท่านั้นเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรมารับฟังกันต่อได้เลยครับและแล้ววันนี้ก็มาถึงวันประลองศึกแย่งชิงเพื่อเป็นศิษย์หลักสายตรงด้านในการแข่งขันของศิษย์สายนอกนิกายก็เริ่มขึ้นศิษย์สายนอกนิกายนับหมื่นคนถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆและจัดแข่งประลองเป็นหลายร้อยสนามและมีการต่อสู้กันวันละหลายสิบครั้งในแต่ละคู่ศิษย์สายนอกนิกายเหล่านี้มีทั้งเซียนเร่ร่อนและเซียนจากตระกูลเหล่าเซียนมากมายซึ่งล้วนมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อที่จะเข้าร่วมเป็นศิษย์หลักของสำนักหลอมวิญญาณมีผู้ชนะเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วมเป็นศิษย์หลักของสำนักได้เวลานี้ลูกศิษย์ต่างๆก็เหาะมาถึงที่นัดหมายแล้วและเริ่มประลองกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านไม่มีใครยอมใครอีกฝ่ายสามารถฆ่าอีกคนได้โดยไม่ผิดกฎของสำนักเพราะว่าไม่ได้เป็นศิษย์หลักสายตรงด้านในศิษย์สายนอกนิกายรู้ตัวดีเป็นสิ่งที่รับทราบโดยทั่วกันทั้งหมดต่อสู้กันจนมาถึงสองคู่สุดท้ายหนึ่งในสี่คนนี้นั่นคือWANGLINชายชราผู้คุ้มกฎการแข่งทั้งสามเอ่ยขึ้นว่าดูเหมือนการแข่งขันครั้งนี้จะมีคนตายเยอะแยะมากกว่าครั้งก่อนจะมีเพียงผู้ชนะเท่านั้นที่สามารถเข้าเป็นศิษย์หลักของสายตรงด้านในได้คู่ถัดไปเป็นคู่ของWANGLINกับชายหนุ่มชุดม่วงรอบรองชนะเลิศใครชนะจะได้เข้าไปชิงทั้งสองเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดชายหนุ่มชุดม่วงโจมตีด้วยใบมีดร้อยเล่มผลักพุ่งตรงเข้าหาWANGLINแบบต่อเนื่องWANGLINเห็นทันใดนั้นได้สร้างโล่ทองคำขึ้นมาป้องกันแต่ก็ทำอะไรWANGLINไม่ได้ชายหนุ่มชุดม่วงโมโหแบบบ้าคลั่งได้เพิ่มพลังโจมตีจากดาบร้อยเล่มเพิ่มเป็นหมื่นเล่มเพิ่มอานุภาพแผ่กระจายทั่วพื้นที่และพุ่งตรงเข้าโจมตีWANGLINแบบทันท่วงทีWANGLINไม่ตื่นตระหนกตกใจอะไรยืนนิ่งในดงดาบที่ตกกระทบใส่ฝุ่นตลบอบอวนมองไม่เห็นเงาร่างแต่ทันใดนั้นเองก็มีแสงพุ่งตรงมาจากฝุ่นควันจู่ๆก็ปรากฏดาบสีทองยื่นออกไปที่คอหอยของชายหนุ่มชุดม่วงแบบไม่ทันตั้งตัวชายหนุ่มยืนเกรงแข็งนิ่งชั่วขณะผู้คนต่างตกตะลึงอึ้งกันทั้งสนามมีเสียงร้องดังกึกก้องว่าเย่เย่ยอดเยี่ยมมากWANGLINหันกลับมาชนะอย่างง่ายดายทำให้ชายหนุ่มตกใจฟลุกสลบหลับไปในบรรดาคนทั้งสี่คนนี้มีชายชราผมหงอกสีขาวที่ดูท่าทีน่าจะมีพลังเหนือกว่าคู่แข่งอื่นๆอยู่หลายขุมอยู่ในระดับแกนลมปราณระดับปลายเมื่อเผชิญหน้ากับชายชราผมหงอกสีขาวจะถูกเขาสังหารอย่างง่ายดายด้วยเพียงการจ้องมองหน้าแล้วพูดคำว่า ตายศัตรูจะฟุบสลบลง และตายทันที การต่อสู้ของชายชราผมหงอกสีขาว มีผู้คนให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม เพราะเป็นคู่สุดท้ายที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศ มนต์แห่งความตายนี้ ฝึกฝนได้ยากยิ่งนัก 500 ปีถึงจะมีผู้ฝึกวิชานี้สำเร็จ และได้พบเห็นวิชานี้เป็นครั้งแรก การต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มฝั่งตรงข้ามได้เริ่ม โจมตีก่อน ใช้วิชากรงจักรดาบจักรพรรดิพุ่งโจมตีอย่างต่อเนื่อง ใส่ชายชราผมหงอกสีขาว แต่ก็ทำอะไรชายชราผมหงอกสีขาวไม่ได้ ชายชราผมสีขาวสวนกลับด้วยมนต์สะกดสีดำพุ่งตรงไปที่ดาบแตกทะลุกระเจิง ใส่ลำตัวของชายหนุ่มเข้าอย่างจัง กระเด็นกระดอนออกไปไกลหลับคาที่ ชายชราผมหงอกสีขาว ผ่านเข้าไปชิงกับWANGLINรอบชิงชนะเลิศ WANGLINเฝ้าดูไม่ห่าง และเอ่ยขึ้นว่า ชายชราผมหงอกสีขาวคนนี้ มีวิชาขอบเขตที่ดูแตกต่างไปจากผู้อื่น เคล็ดลับวิชานี้คือ ดูดกลืนกินวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว สะกดจิต และนำกลับมาใช้เป็นมนต์ดำ รวบรวมดวงวิญญาณส่งต่อให้แก่สำนักหลอมวิญญาณ เพื่อนำไปใช้ทำธงวิญญาณล้านดวง WANGLINเห็นวิชานี้ เขาก็คิดถึงขอบเขตของตัวเองทันที และไม่ได้ตกใจอะไรมากนัก และแล้วก็มาถึงคู่สำคัญ ในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างชายชราผมขาว กับเฉียงมู่WANGLINผู้คนให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนลอยเหาะเหินเข้ามาที่สนาม แบบไม่ขาดสาย สิทธินี้ใครจะได้มันไปครอง สนามประลองแห่งนี้ สถานการณ์ดูน่าอึนครึมเต็มไปหมด ผู้คนเริ่มสาดส่องต่างจดจ้องมองไปที่คู่แข่งขันทั้งสอง ความตึงเครียดได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้คุมการแข่งขันประลอง ของสนามก็มาถึงแล้ว เวลากำลังแข่งขันใกล้เริ่ม ผู้คุมทั้งสามเอ่ย และคิดในใจว่า คนหนึ่งมีเทคนิคที่น่ากลัว และกระหายเลือดยิ่งนัก อีกคนหนึ่งดูโง่โง่ทึ่มๆ ดูก็ธรรมดา ผ่านเข้ารอบชิงมาได้ยังไง ผ่านมาแบบไม่ได้ตั้งใจ เสียดาย เสียดายเหลือเกิน ปีนี้รอบชิงชนะเลิศช่างดูน่าเบื่อเสียจริงๆ ผู้คุมกฎเอ่ย คนหนึ่งมีเทคนิควิชาที่น่ากลัว และกระหายเลือดยิ่งนัก อีกคนหนึ่งก็คนธรรมดาดูโง่โง่ทึ่มๆ ผ่านเข้ารอบมาได้ยังไง แบบไม่ได้ตั้งใจ เสียดาย เสียดายเหลือเกิน รอบชิงชนะเลิศปีนี้ ช่างดูน่าเบื่อเสียจริงๆ ชายชราผมขาวคิดในใจว่า ด้วยมนต์สะกดฤทธิ์มฤตยูระดับกลางนี้ ข้ารอนแรมฝึกวิชานี้มามากกว่าครึ่งทศวรรษ ในที่สุดข้าก็จะได้ใช้มันเสียที หนุ่มน้อย เจ้าช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศมา มาพบกับข้าวันนี้ ชะตาชีวิตของเจ้านั้นขาดแล้ว จากนั้นชายชราผมขาว ก็ได้ร่ายมนต์สะกดฤทธิ์มฤตยูแห่งความตาย พุ่งเข้าใส่หาตัวWANGLINแบบไม่ทันตั้งตัว ผู้คุมกฎหันหน้าไปมองแล้วส่ายศีรษะ ก็ได้ยินเสียงของชายผมขาว ส่งเสียงร้องตะโกนแบบชอบใจ เจ้าไม่รอดแน่เจ้าหนุ่ม แล้วตะโกนขึ้นว่าตายซะ จู่ๆทันใดนั้นเอง มีเสียงดังลอยกึกก้องออกมาว่า วิชามนต์สะกดของเจ้า มันใช้ไม่ได้ผลกับข้า ชายชราผมขาวทำสีหน้าตกใจ ข้าไม่เชื่อ มันไม่จริง จากนั้นWANGLINก็เดินมาอย่างช้าๆ และเอ่ยขึ้นว่า พลังเหนือธรรมชาตินี้ของเจ้า มันเป็นมนต์ที่ลอกเลียนแบบขอบเขตของเซียนโบราณ โจมตีและตายในครั้งเดียว มันยังมีช่องว่างที่ใหญ่เกินไป หากผู้ที่มีเขตแดนที่ใหญ่กว่า มันไม่สามารถจะทำอะไร และมันจะสลายหายไป จากนั้นWANGLINก็ได้สะท้อน พลังมนต์ฤทธิ์มฤตยูแห่งความตาย พุ่งกลับเข้าหาชายชราผมขาวอย่างจัง ทำให้เนื้อตัวระเบิดตูมจางหายไป ทำให้WANGLINคว้าชัยชนะในครั้งนี้ จู่ๆก็ปรากฏชายชุดดำ ซึ่งเป็นผู้อาวุโสของการคัดเลือกครั้งนี้ ผู้คุมกฎได้เอ่ยขึ้นว่า นี่เฉียงมู่ เขาเป็นผู้ชนะในการประลอง ผู้อาวุโส หันไปจ้องมองWANGLINแบบคล่องใจ และกล่าวขึ้นว่า เจ้าสามารถทำลายมนต์ดำฤทธิ์มฤตยูแห่งการตาย ของซื่อหมาได้อย่างไรกันWANGLINตอบแบบรวดเร็วว่า แท้จริงแล้วข้าน้อยได้ซ่อน พลังของเขตแดนไว้ ไม่ให้เขารับรู้ แล้วใช้วิธีเดียวกันโต้กลับพลังของเขากลับไป วิชานี้ หากผู้ใช้ไม่ระมัดระวัง จะเกิดผลตีกลับอย่างรุนแรง ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเอาชนะข้าน้อยได้ จากนั้นผู้อาวุโสได้ทำการตรวจสอบว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ผู้อาวุโสตอบเขาพูดเรื่องจริงไม่ได้โกหก แค่อาศัยการฝึกฝนที่มากกว่าเอาชนะไปได้ เจ้าไปจัดการแทนข้าที จากนั้นผู้อาวุโสก็เหาะเหินหายไป หลังจากนั้นWANGLINก็ได้เหาะตามผู้คุมกฎเข้าไปด้านในWANGLINเอ่ยถามผู้คุมกฎว่า ท่านช่วยอธิบายเกี่ยวกับธงวิญญาณได้หรือไม่ ผู้คุมกฎตอบ ได้แน่นอน ธงวิญญาณนี้มันมีระดับของมัน ขึ้นอยู่กับจำนวนของดวงวิญญาณที่อยู่ด้านใน ธงวิญญาณปกติก็สามารถปรับแต่งให้เป็นธงดวงวิญญาณพันดวงได้ มันจะมีพลังมากมายเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่ ที่อยู่ในมือข้าคือธงวิญญาณพันดวง ธงนี้มีดวงวิญญาณหลัก ถ้ารวบรวมได้มาก จะทำให้มีพลังมากขึ้น และคงที่มากขึ้นไปอีก ดวงวิญญาณที่ผนึกเอาไว้แล้ว จะไม่มีวันสลายหายไป และมันจะค่อยๆเติบโต เป็นรากฐานของธงต่อไป ทั้งสองคุยกันเรื่อยๆ จนกระทั่งพูดมาถึงเรื่องเซิ่งหนิว ผู้คุมกฎเอ่ยถาม เฉียงมู่ เจ้ารู้จักเซิ่งหนิวหรือไม่ เซิ่งหนิวหรือWANGLINทำหน้าตกใจเล็กน้อย และพยักหน้าเอ่ยขึ้นว่า ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้าง สามนักหลอมวิญญาณของข้ามีเซียนขั้นตัดวิญญาณ10 คน แต่หนึ่งในนั้นถูกเซิ่งหนิวสังหาร มีคนไม่มากนักที่รู้เรื่องนี้ แม้ว่าบรรพชนขั้นตัดวิญญาณจะเดินทางไปแคว้นอื่น แต่ดันไปขัดแย้งกับเซิ่งหนิว และถูกเขาสังหารไป เซิ่งหนิวผู้นี้ได้หายตัวไป ในเวลาที่เหมาะสมจริงๆ ตุ้นเทียนแห่งสามนักหลอมสมบัติกำลังจะตามหาเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้พอดีWANGLINครุ่นคิด บรรพชนตุ้นเทียนหรือ ดวงตาของWANGLINก็สว่างว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อะไร ที่จะบอกเจ้า ยังไงเจ้าก็จะกลายเป็นศิษย์หลักสายในอยู่แล้วสำนักหลอมสมบัติของเขามีบรรพชนขั้นแปลงวิญญาณอยู่2คน หนึ่งในนั้นก็คือบรรพชนตุ้นเทียน WANGLIN พยักหน้า แล้วมองไปที่วงแหวนสีแดงทั้งสองนั่น และแล้วก็มาถึงที่หมายภูเขาของสำนักหลอมวิญญาณ เจ้าไปที่ในห้องโถงนั่น แล้วเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย จะมีผู้อาวุโสแนะนำเจ้า WANGLIN เดินเข้าไปอย่างช้าๆ มีเสียงหนึ่งเอ่ยว่า ส่งป้ายมา แล้วตรวจสอบ เข้าไปได้ ชิ้นหนึ่งชั้นสองเข้าได้อย่างอิสระ แต่ชั้นสามเจ้าไม่สามารถเข้าได้ WANGLIN เอ่ยถาม ท่านผู้อาวุโส ป้ายหยกที่จะทำธงวิญญาณนั้นอยู่ที่ใด ผู้อาวุโสตอบของสิ่งนั้นไม่มีที่นี่ มีแผ่นแค่หยก10 ชิ้นเท่านั้น ที่จะทำธงวิญญาณได้ หากเจ้าต้องการก็สามารถคว้ามันไปได้ หากว่าเจ้ามีความสามารถฆ่าคนผู้นั้นได้ จะเอาอะไรก็เอาได้ที่ตามต้องการ ของสิ่งนั้นอยู่ที่ผู้ฝึกตนหญิง ด้วยความแข็งแกร่งของคุณต้องไปแย่งเอา ทันใดนั้นทั้งสองต่อสู้กัน ชายชราโดนตบไปที่ศีรษะอย่างจังๆ โดนจับบีบรัดแน่นต้องร้องขอชีวิต ศิษย์น้องข้ายอมแพ้ เจ้าไปทางนั้นมีถ้ำอยู่ด้านหน้า WANGLIN ได้เหาะมาถึงแล้วทำลายทางเข้าทันที มีเสียงร้องร่องลอยออกมาว่า ใครกันมาทำลายถ้ำของข้า เจ้ากำลังหาเรื่องตาย จากนั้นชายชุดม่วงก็โบกธงเรียกดวงวิญญาณออกมา พุ่งเข้าโจมตี WANGLIN ทันที WANGLIN แค่โบกมือเบาๆ ดวงวิญญาณก็สลายหายไป แล้วแย่งดึงธงวิญญาณมาครอบครองได้ จากนั้นรีบทำการผนึกธงวิญญาณ แล้วส่งรัศมีสังหารกดทับทันที บุรุษหนุ่มชุดม่วงเอ่ย ข้ายอมแล้วยอมแล้ว เซียนขั้นแกนลมปราณระดับปลายชุดม่วง มีสีหน้าดูเคร่งเครียด ร่างกายเกิดอาการสั่นหนาวเหน็บจากแรงกดทับ แล้วรีบหยิบนำป้ายหยกหินวิญญาณสีดำออกมา ข้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้าแล้ว รวมถึงสตรีผู้หญิงสองคนนี้ด้วย ตามกฎสำนักแล้วเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ สิ้นเสียงคำผู้ชายชุดม่วงก็รีบบินหนีทันที WANGLIN ชำเลืองมองสตรีสองคน แล้วนิ่งไม่พูดอะไร จากนั้นก็ดึงหยกหินวิญญาณมาไว้ที่ตัว จากนั้นสตรีหญิงงามคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าศิษย์พี่จะต้องเป็นเฉียงมู่ของศิษย์สายนอกคนล่าสุด ผู้ที่ชนะการประลองอย่างแน่นอน ข้าคือศิษย์น้องของท่าน เรียกข้าว่าซื่อหยุน ขอคำนับศิษย์พี่ธงวิญญาณที่ท่านได้รับนั้นมันยังไม่สมบูรณ์ธงวิญญาณนั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนได้แก่ หลอมวิญญาณ แยกวิญญาณ และผนึกวิญญาณ การหลอมรวมวิธีทั้ง3เข้าด้วยกัน จะช่วยให้ท่านสร้างธงวิญญาณได้อย่างแท้จริง WANGLIN ได้ยินดวงตาก็สว่างขึ้น รีบเก็บหินหยกวิญญาณแล้วบินหนีพุ่งออกมา หาถ้ำบริเวณใกล้เคียงเพื่อฝึกบ่มเพาะ พวกเจ้าไม่ต้องตาม สตรีทั้งสองถอนหายใจ หากเขาไม่ให้เราไปก็ไม่ต้องไปตามเขา ค่อยๆหาถ้ำที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการฝึกของเขา การพ่ายแพ้ให้กับอีกฝ่าย จะต้องยอมยกสมบัติของทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้ชนะ และจะไม่สามารถฆ่าคนผู้นั้นได้ กฎไร้เหตุผลพวกนี้ทำให้ไม่มีใครกล้ายุ่ง และรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกฎสิทธิสามนักหลอมวิญญาณ ว่าทำไมผู้อาวุโสของสามนักหลอมวิญญาณถึงทำเช่นนี้ WANGLIN เหาะมาถึงหน้าผาณถ้ำแห่งหนึ่งตรงเบื้องหน้า WANGLIN ใช้กระบี่เหินสีทอง พุ่งทำลายหน้าถ้ำทันที และได้ใช้กฎเกณฑ์ผนึกหน้าถ้ำเอาไว้ แล้วใช้จิตสัมผัสสาดส่อง ด้านในบริเวณรอบๆอย่างละเอียด แต่ต้องตกตะลึงอีกครั้ง ตรวจพบหินสายแร่วิญญาณขนาดใหญ่จำนวนมาก และมีควันดำมวลสีเขียวแปลกๆถูกปกคลุมอยู่ ควันดำมวลสีเขียวนี้กำลังดูดซับหินสายแร่พลังปราณเข้าไปเป็นจำนวนมาก WANGLIN หยุดสัมผัส และก็เหาะเหินบินเข้าไปข้างใน และค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะสัมผัสมัน และจ้องมองอย่างละเอียด ใช้นิ้วแตะเข้าไปด้านในของควันดำมวลสีเขียว จู่ๆก็เกิดแรงอัดขั้นรุนแรง อัดสะท้อน WANGLIN กระเด็นถอยร่นออกไป ที่นี่มันต้องมีสมบัติหรือมีหายนะอะไรซ่อนอยู่กันนะ ที่ปิดผนึกมันเอาไว้ ข้าต้องล่วงรู้ให้ได้ ดวงตาของ WANGLIN เบิกกว้าง ใบหน้าเริ่มครุ่นคิดอย่างจริงจัง กับมวลสีเขียวที่อยู่ตรงหน้า ถ้าอยากรู้ก็ต้องเสี่ยงทำลายมัน WANGLIN เริ่มส่งกฎเกณฑ์ทันสวรรค์สายฟ้า พุ่งเข้าโจมตีทันที ทำให้มวลควันสีเขียวเกิดแรงต้านอบอวล ปรากฏร่างเงาดวงวิญญาณจำนวนมาก ลอยฟุ้งแตกกระจายเต็มพื้นที่ พลันสิ้นเสียง แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็ปรากฏร่างเงาดำสัตว์อสูรขนาดยักษ์สีน้ำเงิน ลอยฟุ้งพุ่งออกมา มันคือสัตว์อสูรมังกร กิเลน อสูรกิเลนมันส่งเสียงร้องคำราม และมันมองไปยังหินสายแร่วิญญาณที่มันปกป้องไว้ มันพุ่งเข้าโจมตี WANGLIN ทันท่วงทีโดนไม่สนใจ WANGLIN กำลังตกตะลึง และใช้วิชาเคลื่อนที่พริบตาเดียวหนีออกมาได้ เจ้ามังกรกิเลนตัวนี้มันคือผู้พิทักษ์ของสำนักหลอมวิญญาณ กิเลนตัวนี้มันคล้ายมังกรแต่ก็ไม่ใช่มังกร มีความคล้ายสัตว์เลี้ยงของหลินเทียนหัวในดินแดนสวรรค์ตอนนั้น หลินเทียนหัวที่ต่อสู้กับนางฟ้าสวรรค์เพื่อแย่งชิงดาบนางฟ้า สัตว์อสูรตัวนี้มีระดับเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับต้น WANGLIN ครุ่นคิดเล็กน้อย ความสามารถข้าตอนนี้ข้ายังไม่สามารถจับมันได้ ข้าต้องรีบหาพื้นที่บ่มเพาะให้เร็วที่สุด WANGLIN เห็นหลิวเหมยล่าสุด WANGLIN รับรู้ได้เลยว่านางมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง WANGLIN ไม่สามารถมองเห็นระดับฝึกฝนของหลิวเหมย จึงยังไม่สามารถสังหารนางได้ และนางก็ไม่ได้อ่อนหวานอย่างที่นางแสดงให้เราเห็น อีกฟากฝั่งหนึ่ง สองสาวสุดสวยศิษย์ของสำนักหลอมวิญญาณ ที่ติดตาม WANGLIN มาแบบเงียบๆ นางกำลังพูดคุยกัน และมองไปที่ถ้ำข้างๆที่ WANGLIN เข้าไป ท่านคิดว่าเมื่อไหร่ศิษย์พี่เฉียมู่จะออกมา เราตามเขามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ศิษย์พี่จะโกรธเราไหมพี่ซื่อหยุน หลิวเว่ยเอ่ย สถานที่แห่งนี้มีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะสำหรับฝึกของศิษย์พี่เฉียงมู่ เจ้าผ่อนคลายเถอะ หลายเดือนที่ผ่านมาศิษย์พี่เฉียงมู่มีชื่อเสียงอย่างมาก เป็นเพราะเราสองคนช่วยกันแพร่ข่าวกระจายออกไป ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งทำให้เราสามารถเก็บรวบรวมวิญญาณที่เสียหายกลับคืนมาได้ ในรอบหลายเดือนมานี้ ซื่อหยุนพยักหน้าหลังพูดเสร็จ จบตอนแล้ว เดี๋ยวมาต่อ EP ที่ 87 ช่วงที่ 2 กันนะครับ